ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกของอาจารย์เหม่งนะครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับลาวพัฒนาออก ห้าเก้าสองสี่เก้าเก้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกสองสี่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มวันนี้ข่าวว่าเลื่อนมือพี่น้อง ครับบ่ออกวันจันทร์เนาะครับเนาะไปออกวันอังคาร วันอังคารก็เป็นวันที่ห้าเนาะครับเนาะ ครับเข้าใจว่าเป็นวันสำคัญของเพิ่นบ่ครับ เพิ่นก็เลยเลื่อนเนาะครับเนาะ ครับก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเลื่อนก็เลื่อนเท่านั้นแหล้ว ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมานะครับ ครับอาจารย์ให้มาเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมหกหกลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งกับมาสองนะพี่น้องเนาะ เพิ่งรู้จับคู่เสียว <laughs> สองศูนย์สองสามสองหก ออกสองสี่พี่น้อง อ่า ข้ามไป นะครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ว่ามีมีเน้นมาพร้อมนะครับ เน้นให้พร้อม วันอังคารเนาะครับเนาะ ชัดเจนบ่ครับ ครับลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดนะครับเนาะ แต่เบิ่งในโทรศัพท์ บนล่างวิ่งลูด หนึ่งกับสามนะครับ ครับเน้น จะเน้นที่สามนะครับ ครับส่วนอาจารย์จับคู่มาเนาะครับเนาะ หนึ่งห้า หนึ่งแปด แปดห้านะครับ ส่วนหลักสาม สามห้า สามแปด สามศูนย์นะครับ ถือว่างวดนี้ เลขในตาราง อาจารย์บ่มีมาเนาะครับเนาะ ที่พ่อเตรียมเขียนเส้นนี้เลขสามตัว ห้า ศูนย์ สามนะครับ ครับส่วนเลขสี่ตัว แปดห้า ศูนย์สาม ครับมีแค่นี้นะครับ ก็ลองมึงนะครับนะพี่น้องเนาะเลขสามตัวสี่ตัว ห้าเป็นจังโศกจังบุญนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับ อาจารย์เน้นให้ที่ ติดสาม สามศูนย์ สามแปด สามห้าครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะกลับตัวไว้นำ นะครับ ส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานะครับ เอาวันอังคารเนาะครับเนาะวันอังคารที่ห้า ธันวาคมสองห้าหกหกนะครับเนาะโอ้พ่อแต้มลืมหมวยเบิ่งนะครับเนาะอาจารย์ส่งมาให้ นะครับ ครับ ลาวพัฒนาห้าทับสิบสองทับสองห้าหกหก ครับรูปอาจารย์ไม่มีอยู่ วิ่งรูดบนล่าง หนึ่งกับสามเน้นที่สามนะครับ ก็มีหนึ่งห้าหนึ่งแปด แปดห้า สามห้าสามแปดสามศูนย์ครับเน้นสามห้าสามแปดสามศูนย์นะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็ห้าศูนย์สาม เลขสี่ตัวก็ แปดห้าศูนย์สามนะครับ เอาขอให้เขาปังๆเด้อวันนี้อาจารย์เลย ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาวันอังคารที่ห้าธันวาคมสองห้าหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสามเน้นที่สามนะครับเนาะ ครับหนึ่งห้าหนึ่งแปดแปดห้า สามห้าสามแปดสามศูนย์ ครับมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ นะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม